กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวตัว Power Bank ครับนี่คือ Power Bank ของ Asaki ครับผมนั่นก็คือรุ่น AB3566F ครับซึ่งเป็น Power Bank ที่รูปร่างหน้าตาคือดูดีมากๆนะครับยังมีตัวสเกลแผงวงจอยให้มันดูล้ำสมัยอีกบอกสถานะการชาร์จแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ต่างๆนานาและที่สำคัญคือ Power Bank ของ Asaki หาซื้อง่ายครับซื้อได้ตามเซเว่นหรือว่าจะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์อย่างเช่น Shopee Lazada และยังมีนี่มอก.ครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือ power bank หรืออะไรก็แล้วแต่พอมันผ่านมาตรฐานมอก.เนี่ยคุณสังเกตได้เลยว่าจะมี QR code ให้คุณเนี่ยสแกนเข้าไปเช็คได้ครับว่านี่คือมอก.แท้ครับไม่เทียมแน่นอนอันนี้เราไม่ได้ไปพาดพิงแบรนด์อื่นๆนะแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าหลายๆแบรนด์ครับที่เราเห็นขายกันในช้อปปิ้งออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบรนด์มาจากจีนบ้างอะไรบ้างหลายๆแบรนด์ไม่มีมาตรฐานมอก.ราคาก็เลยอาจจะถูกกว่าอันนี้คุณก็ต้องไปยอมรับความเสี่ยงของคุณเองเริ่มจากสเปคก่อนเนาะเป็นรุ่น AB3566F ครับความจุของ Power Bank เนี่ยจะมีอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมตัวนี้รับประกัน 1 ปีครับนะแต่ว่าเราสามารถที่จะลงทะเบียนหน้าเว็บไซต์ได้อีก 3 เดือนรับประกันทันที 15 เดือนแน่นอน Power Bank ตัวนี้จะมีหน้าจอ LED มาให้ด้วยครับซึ่งสามารถบอกสถานะได้ทุกอย่างแบตเตอรี่คุณเหลือเท่าไหร่ครับแล้วก็ขึ้นสายฟ้าเขียวๆนี่คือกำลังชาร์จแบตเตอรี่ให้อุปกรณ์ของคุณอยู่ด้วย
และเป็นสถานะการชาร์จเร็ว
ในตัวกล่องของเขาเนี่ยจะมีเป็นตัว สาย Type C สั้นๆแบบนี้เอาไว้ชาร์จเข้ากับอุปกรณ์ของคุณหรือจะเอาไว้ชาร์จตัว power bank ในตัวของเขาเองและก็คู่มือใบเล็กกระจิตลิดและมี power bank นี้อันนี้คือตัวสีขาวนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหม นี่นะโอเค Power Bank ตัวนี้ครับจะมีพอร์ต USB Type C ด้วยสังเกตดูครับว่ามันจะมีพอร์ตการเชื่อมต่ออันนี้คือพอร์ต Type A กับพอร์ต Type A 2 พอร์ตเนี้ยรองรับอยู่ที่ 22.5 วัตต์แต่ว่าถ้าเป็นพอร์ต Type C ตัวนี้จะรองรับอยู่ที่ 20 วัตต์นั่นหมายความว่าถ้าคุณใช้ iPhone หรือใช้สายชาร์จที่มันเป็น Type C to Type C หรือ Type C to Lightning สามารถที่จะใช้พอร์ตตรงนี้จ่ายไฟออกไปให้อุปกรณ์ของคุณได้ในความเร็วที่ 20 วัตต์และพอร์ต Type C ตรงนี้สามารถที่จะรับไฟจากปลั๊กบ้านเนี่ยเข้ามาชาร์จ power bank ผ่านพอร์ต Type C ตรงนี้ได้อีก พอร์ต Type C ตรงนี้คุณสามารถใช้งานได้ทั้ง in และ out เลยหรือถ้าคุณหาสายชาร์จที่เป็นพอร์ต USB-C ไม่ได้เขาก็มีพอร์ตสำรองมาให้อยู่ด้านนี้นี่คือพอร์ต Micro USB ครับผมมันไม่มีแล้วนะทุกวันนี้คือน้อยมากอะที่คนจะใช้แต่ว่าเผื่อใคร ที่ยังมีสายตัวนี้อยู่หรือหาไม่ได้ หรือมันหลงเหลือแค่สายหัวนี้หัวเดียว คุณก็สามารถที่จะนำสาย micro USB เนี่ยมาเสียบชาร์จ power bank ฝั่งนี้ได้ แต่ว่าฝั่งนี้จะได้เป็น in เท่านั้นก็คือชาร์จไฟให้กับตัว power bank เท่านั้นครับ ส่วนฝั่งนี้ครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดสวิตช์กดเพื่อเช็คสถานะแบตสวิตช์กดเพื่อปลุกกระตุ้นในการชาร์จแบตเข้าให้อุปกรณ์ของคุณ แต่โดยปกติอ่ะก็ไม่ต้องกดอะไรหรอก เพราะว่าเราเสียบสายชาร์จเขาก็จะชาร์จให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ในตำแหน่งของพอร์ตต่างๆ และปุ่มเนี่ยเขาจะเขียนข้างหลังมาค่อนข้างชัดเจนมากรองรับกี่วัตต์ in out อะไรอย่างเงี้ยนะ ปุ่ม power เปิดปิด micro USB อะไรก็ว่าไป นี่คือทำมาแบบเข้าใจง่าย ด้านหลังตรงนี้ครับก็จะเขียนรายละเอียดทั้งหมดเลย มีมอกรองรับไฟเท่าไหร่ปริมาณแบตเตอรี่เนี่ยเขียนบอกมาเลยนี่รองรับไฟ DC กี่โวลต์กี่แอมป์อะไรก็ว่าไปคือไม่ธรรมดา แล้วก็รูปทรงดีด้วยตรงนี้ดีไซน์ออกมาสวยเลยแล้วเนี่ยเวลาเรากดปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะมีตัวเลขบอกที่ตัวแผงด้านหน้านี่ 100%เห็นไหมฮะ สวยทำออกมาดี ทีนี้ผมก็ได้ทดสอบการชาร์จเข้าตัว iPhone 15 Pro Max ครับ มันจะเร็วช้ากว่ากันขนาดไหนครับ 10 นาทีแรกครับ แบตเตอรี่เพิ่มมา 14% 20 นาที แบตเตอรี่เพิ่มมา 30% 30 นาที แบตเตอรี่เพิ่มมา 46% 40 นาที แบตเตอรี่เพิ่มมา 60% 50 นาที แบตเตอรี่ขึ้นมา 72% 1 ชั่วโมง แบตเตอรี่ขึ้นมา 79% 1 ชั่วโมง 10 นาที แบตเตอรี่ขึ้นมา 85% 1 ชั่วโมง 20 นาที แบตเตอรี่ขึ้นมา 90% 1 ชั่วโมงครึ่งแบตเตอรี่ขึ้นมา 94% ครับ 1 ชั่วโมง 40 แบตเตอรี่ขึ้นมา 97% 1 ชั่วโมง 50 นาที แบตเตอรี่ขึ้นมาเต็มครับผม ถ้าดูจากรอบความเร็วแล้วนะ แบตเตอรี่เนี่ยจ่ายไฟปกติเสถียรดีเหมือนกับตัวอะแดปเตอร์ของ Apple เลยเพียงแต่ว่าระยะตั้งแต่ประมาณ 80% ขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มช้าลงนั่นก็เป็นเพราะว่าระบบความปลอดภัย ระบบการถนอมแบตเตอรี่ของตัว iPhone เองด้วยที่เขาจะจำกัดความเร็วในการชาร์จไฟเข้าตัวใน iPhone เนี่ยให้มันช้าลงเพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่ไม่ให้มันเสื่อมเร็วนั่นเอง มันไม่ได้เป็นที่ power bank ที่ว่ามันจ่ายไฟช้าหรืออะไรนะ มันเป็นที่ตัวระบบของมือถือเอง และที่หลายๆคนสงสัยว่า เฮ้ย อ้าวพี่แล้วทำไมแบตเตอรี่มีตั้ง 10,000 มิลลิแอมแต่ทำไมชาร์จตัว iPhone ซึ่ง iPhone มันมีแบตเตอรี่ 4,000 5,000 เนี่ยไม่เกินนี้เนี่ยทำไมไฟเปอร์เซ็นต์ power bank ถึงเหลือแค่ 27%เองหายไปไหนตั้ง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งที่มันควรจะต้องชาร์จได้ 2 รอบการชาร์จไฟ power bank เข้าตัวมือถือ มันจะต้องมีค่า loss rate ไปกับตัวสายบ้าง ไปกับระยะเวลาในการชาร์จบ้าง ยิ่งถ้าเราชาร์จในระยะเวลายิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งสูญเสียค่า loss rate มากเท่านั้น ค่า loss rate ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 30% ซึ่งเป็นค่า loss rate ที่ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่น อื่นที่ขายกันในตามช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนานาที่ไม่ได้มีแบรนด์อะไรที่น่าเชื่อถือมากหรือว่าไม่ได้มีมอกเนี่ยจะ loss rate หนักกว่านี้ครับแล้วแบรนด์เหล่านั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเขาเนี่ยโอ้โหเขียนมิลลิแอมไว้สักแบบเวอร์เขียนไว้สัก 15,000 20,000 30,000 มิลลิแอมอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้จริงๆก็คือจะ loss rate มากกว่านั้นแล้วก็ใช้ไม่ครบรอบอะในราคาที่อาจจะเท่ากันแต่ว่าพวกนั้นก็จะแบบเหมือนกับสเปคจะสูงกว่านะแต่คือต้องมองแบบนี้ว่าเรื่องของมอกเรื่องของการรับประกันเรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่องของความเสถียรในการจ่ายไฟกำลังวัตต์ต่างๆผมว่าเสียน้อยเสียมากอะเนาะถ้าเราซื้อตามตลาดนัดหรือว่าซื้อตามแบบช้อปปิ้งออนไลน์ที่มันไม่ได้ผ่านมอกจริงๆเนี่ยใครจะไปรู้คุณใช้ไปใช้มาอาจจะมีแบตเสื่อมอาจจะจ่ายไฟไม่เสถียรจ่ายไฟไม่นิ่งทำให้อุปกรณ์ของคุณเกิดความชำรุดเสียหายได้การเดินไฟไม่เสถียรอะไรต่างๆนานาวันหนึ่งอาจจะระเบิดตุ้มต้ามมาใครจะรู้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ Asaki เรารับประกัน 15 เดือน มีขายหน้าร้านเซเว่นเขามีชื่อเสียงเขามีมอกที่มันผ่านมาตรฐานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราสามารถที่จะไว้ใจได้ปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งเลยคือเสียน้อยเสียมากจริงๆเราเพิ่มอีกนิดนึงนะครับได้สเปคที่อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ว่าในแง่การใช้งานเนี่ยมันน่าเชื่อถือกว่าปลอดภัยกว่าเนาะเราไม่ต้องมาเสี่ยงภัยอันตรายเราไม่ต้องมาซื้อ power bank เปลี่ยนใหม่อยู่บ่อยๆส่วนเรื่องการส่งเคลมก็สามารถที่จะส่งเคลมได้ที่ตัวที่อยู่หรือว่าหน้าเว็บหรือว่าลองถามเซเว่นดูก็ได้ว่าเขาสามารถที่จะฝากส่งเคลมได้ไหมตรงนี้ส่วนลิงก์การสั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิปถ้าเกิดไม่สะดวกซื้อหน้าเซเว่นก็ช้อปปิ้งออนไลน์มีไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ TikTok Shop ก็มีจำหน่ายเหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับปกติ Asaki เขาไม่ได้ทำสีมาเยอะขนาดนี้แต่ว่ารอบนี้ก็มีสีขาวที่เป็นสีปกติทั่วไปอยู่แล้วสีขาวสำหรับคนที่ชอบอะไรขาวๆเนาะแล้วก็มีสีดำนี่สีดำคนที่กลัวเปื้อนเขาก็ทำสีดำออกมาให้หรือจะเป็นสีม่วงแบบพาสเทลแบบนี้ครับก็ทำออกมาตอบโจทย์สุภาพสตรีที่ชอบสีแบบฟุ้งฟิ้งน่ารักแบบนี้ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะถ้าพูดถึงเทียบกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยใกล้ๆเคียงกันแหละความหนาก็ใกล้ๆเคียงกันอีกแบตตัวนี้เป็นลิเธียมโพลิเมอร์ซึ่งโอ้ไม่ต้องกังวลครับรับประกันขนาดนี้สบายใจได้ครับผิดพลาดประการใดก็ขอกล่าวอภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของงานประกอบภายในก็มีหลายๆช่องทำไว้ให้ดูแหละไปดูได้ผมไม่อยากจะแกะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดประกันก็มาทดสอบการใช้งานให้ดูแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าใช้แล้วเป็นยังไงทดสอบจริงแล้วมันโอเคไหมถือว่าเขาก็ไม่ได้โม้มันก็จ่ายไฟตามจริงที่เขาเนี่ยเคลมมาก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและ Asaki ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ